สวัสดีครับ KongTai Channel Review นะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องเกมกันนะครับ ซึ่งเป็นเกมใหม่วันที่ 17 เดือนนี้เลยนะครับ 17 กรกฎาคมนะครับ Ghost of Tsushima นะฮะ เป็นเกม Exclusive ของ PlayStation นะฮะ เดี๋ยวแกะ bundle ก่อนครับ แกะ bubble ก่อน โอเค โอเค ก็จะได้เป็นใบขอบคุณจากร้านค้านะฮะ เกมราคา 1,890 บาทนะครับ นี่คืออะไรเอ่ย ครับ Ghost of Tsushima คืออะไรวะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ เราจะลองมาแกะดูกันนะครับ โอเค นี่ก็คือของแถมสำหรับคนที่ pre-order นะฮะ คืออะไร Ghost of Tsushima เป็นถุงเหมือน มันจะเป็นเครื่องรางอะไรสักอย่างนะฮะ เนี่ย เครื่องรางนะ ข้างในไม่มีอะไรนะฮะ no โอเค เดี๋ยวเรามา unbox กันที่ตัวเกมดีกว่านะครับ อันนี้ของแถมเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ Ghost of Tsushima นะครับเกมรองรับภาษาไทยนะฮะ เป็นซับไตเติลนะฮะ ส่วนเสียงก็ยังเป็นอังกฤษกับญี่ปุ่นนะครับ Only on PlayStation Exclusive นะฮะ Sucker Punch นะครับ ค่ายผู้พัฒนา ถ้าเขาเขียนอย่างนี้แสดงว่ามีโค้ด Day 1 นะครับ โค้ดไอเทมพิเศษของเกมให้อยู่ Ghost of Tsushima เป็นโซนเอเชียนะฮะ นี่ตรงนี้ เอเชีย นี่โซน อ๋อ เป็นโซน 3นั่นแหละนะครับ ข้างหลังเป็นภาษาไทยด้วยนะ นี่ พายุกำลังมา เดี๋ยวข้างบนจะเป็นเหมือนแปลมาจากข้างบนเลยนะ ภาษาไทย ท้ายศตวรรษที่ 13 ทัพมองโกผู้เหี้ยมโหดเข้ารุกรานซึชิมะด้วยหมายจะยึดครองญี่ปุ่นทั้งประเทศ แต่สำหรับจินซาไก หนึ่งในซามูไรผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายของเกาะ การต่อสู้ของเขาเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น จะละทิ้งธรรมเนียมซามูไรแล้วออกเดินทางบนเส้นทางใหม่ อันเป็นเส้นทางแห่งนักรบปีศาจ และเปิดศึกที่ไร้กฎเกณฑ์ใดๆ เพื่อรักษาอธิปไตยของญี่ปุ่นนะครับ เป็นเนื้อเรื่องย่อนะ คำแปลภาษาจีนตัวเต็มตัวย่อและภาษาไทย ต้นฉบับอังกฤษนะฮะ นี่เห็นรองรับภาษาไทยนะครับ แล้วก็เกมมีความจุอยู่ 45 นะครับ Single Player นะฮะ ไม่มี multi DualShock แล้วก็รองรับ PS4 Pro นะครับ โอเค เดี๋ยวมา unbox กัน unbox โอเค มันจะมีโค้ดอยู่นะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมใส่ก่อนลงคลิปแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นใครเห็นก็ไม่ต้องเอาไปใส่นะ นี่ก็เป็นโค้ด อะไรวะโบนัสนะครับสำหรับ production อะไรสักอย่าง pre-order แหละนะครับก็มี digital mini soundtrack นะเอาไปฟังเล่นกันใน PS4 แล้วก็จีนอวตารนะฮะก็คือรูปเล็กๆโปรไฟล์ของเราเองนะครับแล้วก็จีน Dynamic Theme นะครับซึ่งเป็นธีมของเกมนี้นะที่เขาแถมมาให้สำหรับ Pre-order นะธีมสำหรับ PS4 นะ ก็สวยอยู่ น่าจะสวยอยู่ ครับนี่เป็นใบโฆษณานะครับ The Last of Us เรามีแล้วนะแต่เราไม่ได้แกะ Predator ก็ใบโง่ๆนะครับข้างในจะแบบไม่มีอะไรเลย นะครับมันจะมีตรงนี้นิดนึงนะฮะเป็นแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย แล้วก็แผ่นนะครับ นี่ Ghost of Tsushima ก็ ข้างในจะมีแบบ Ghost of Tsushima ด้วยนะเนี่ย Ghost of Tsushima นะครับก็ นี่แหละครับเป็นการ unbox เกมเล็กๆน้อยๆนะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้แล้วนะวันนี้เขาเป็น วันจำหน่ายวันแรกนะครับก็เกมถือว่าคะแนนไปในทิศทางที่ดีนะ ถึงจะไม่ได้เต็มแต่ก็คะแนนไปในทิศทางที่ดีอยู่ โอเคเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวเราไปดู Dynamic Theme ที่เขาแถมให้มาดีกว่านะว่ามันจะสวยไหม และนี่ก็คือ Dynamic Theme ของ Ghost of Tsushima นะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูพร้อมๆกันเลยนะผมก็ยังไม่เห็น ใส่โค้ดแล้วก็ นั่งรออัดเลย ว่าจะมีเสียงอะไรไหมนะ นี่คือ ธีมสำหรับคนที่ Pre-order นะฮะ ก็หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ สวยงามแล้วก็มีเสียงเป็น ใบไม้พลิ้วไหวนะ เสียงลมอะไรประมาณนั้นเปิดเสียงก่อน เพิ่มเสียง ได้ยินไหมครับ สวยนะ สวยสวย เบาเสียงนิดเดี๋ยวหูแตก โอเคฟังที่ 20 เท่านี้แหละ ก็ นะครับนี่รอโหลดอยู่นะ Ghost of Tsushima นะครับ ใช้เวลาในการ ดาวน์โหลดนะสำหรับแผ่นคือ4 กิกเท่านั้นเองนะครับโหลดเสร็จได้เล่นเลย นะครับเพราะว่ามันเป็นแผ่นเกม มันมีความจุข้างในแล้วก็แค่คัดลอกเอาไปลงเครื่องเท่านั้นเองนะครับสำหรับคนที่อินเทอร์เน็ตไม่ได้แรงนะฮะก็เหมาะ สำหรับคนที่อินเทอร์เน็ตไม่แรงนั่นแหละ นะครับ สำหรับตัวธีมตัวนี้นะฮะ มีเพลงเห็นไหมเพลงนิดนึง สำหรับตัวธีมตัวนี้นะฮะสำหรับคนที่ pre-order เป็นดิจิตอลนะฮะหรือว่าใน PS Store เนี่ยก็จะได้แบบนี้เหมือนกัน นะครับแต่ว่าเขาจะได้ก่อน นะครับคือเขา pre แล้วเขาได้เลยแต่เราเพิ่งได้พร้อมแผ่นเพราะเรา pre กับแผ่น แล้วก็ ขอจบการ unbox Ghost of Tsushima แต่เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าจะ unbox อะไรหรือว่าจะรีวิวอะไรเดี๋ยวมารอติดตามชมกันได้นะฮะเพราะว่าผมไม่มี ตายตัวนะฮะว่าจะรีวิวอะไรโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมมากนะฮะคลิปหน้าจะเป็นอะไรใครชอบก็อย่าลืม Subscribe กดแชร์กดไลค์นะครับหรือว่าคอมเมนต์อะไรกันได้ นะครับที่คุณอยากจะคอมเมนต์นะฮะแต่ว่าอย่าด่าเยอะ นะ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ